อ่า นี่ทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะไปให้อาหารปลาช่อนต่อนะคะ อืม ไปเราจะเดินเข้าผ่านซุ้มสวนปรงนะคะ ไปเดินไปเลยค่ะ เราจะตามไปหาเด็กๆว่าเด็กๆอยู่ที่ไหนนะ ตอนนี้ เดินผ่านเข้ามา อืม ไปทางไหนดี อ้าว ในที่สุดก็มาเจอเด็กๆ มาอยู่กับเจ้า อะไรใช่ไทแรนโนไหม ทำไมมีสามนิ้วนี่เฟนิสกีซอรัส โอ้ ตามหาเด็กๆกว่าจะตามหาเจอมาหาเจ้าไดโนเสาร์นั่นเอง โอ้ เดินตามหาซะเหนื่อยเลย อ่ะเดี๋ยวให้อาหารปลากันเนาะ อ่า นี่จุดตรงนี้นะคะ แรกตรงนี้ใช่ไหม แล้วให้ตรงนี้ แล้วข้างในไม่ใช่เหรอ อ๋อ แต่จะไปให้ตรงนู้นก็ได้เหรอ
ตรงนี้เลย
อ่า เดี๋ยวเรามาแลกอาหารปลา ปลาช่อนยักษ์นะคะ
คนละ
ตาม ตามมาด้านหลัง ตามมาด้านหลัง นี่ อ่า ตอนนี้ได้เวลาให้อาหารปลาช่อน ว้าว โอ้โห
แค่เงาไม่ต้อง
น้องปันรักสิ ดึงไม้มาเลย เอาไม้ไปให้ พี่กันเอาไม้ไปให้ป้าเขาโน่น เดี๋ยวเราจะป้อนอาหาร
เอาไม้ไปให้ แรกหรือยัง ได้กี่อัน
เชือบ
เอารับไปมือก่อน
อ้าว
ก่อน
มาบัตรไหมแม่
เอานี้ย้ายที่ก่อนเอาลูกโป่งว่ะปากไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตกน้ำ
นี่นะคะ บัตรให้อาหารปลาช่อน จากที่เราเข้าที่พักนะคะ ก็จะได้บัตรให้อาหารปลาช่อนอเมซอนเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะไปแลกนะคะ
เดี๋ยวมันตกลงไปในน้ำ
เดี๋ยวมันตก เอาไว้ตรงนั้นก่อน โอเคไหม
ปากมันตรงนี้มันไม่หาย
อ่า ตามหาพี่กันก่อน
อ๋อเอาเอาอาหารปลา
เอาอาหารปลา นี่
ปลาได้
ว้าว มันกินอะไร
ปลาทู
ปลาช่อนกินปลาทู โอ้ มาแล้ว
เชิญเลยค่ะ
อ้าว
เชิญเลยจ้า
ถือเลย ถือไว้ เอาแล้ว พี่กันจะยอหย่อนให้มันแล้ว อ่า
ไว้ตรงนี้
ไม่วางก็หย่อนเลย น้าฟ้ามาช่วย ช่วยหลาน ให้น้าฟ้าช่วย
มันกินปลาทูเหรอ
อ่า มาแล้ว น้องรักมาแล้ว ไม่ เราได้ฟรีค่ะ
อ๋อ บัตรเราแรกเหรอ
ค่ะ
นี่นะบาสนะบาสดู
นี่ เอาเอา
อุ้ย
ว้าว โอ้ เอาแล้วน้องปันลักน้องปันลักจะโยนแล้ว
มาเลยค่ะ มาอีกเลยจ้า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กันกันมานี่กันมานี่กันมาช่วยพ่อจับ กันมาช่วยพ่อจับ
โอ้โหนี่
เลย ได้
อ่าให้ตาตกปลาช่อนอเมซอนหน่อย
เดี๋ยวเหมือนเบ็ดอันนั้นอีก เดี๋ยวมันจะเหมือนเบ็ดอันนั้นอีก
ให้ตาช่วย
นี่เราต้องมัด ปลาทูให้มันก่อน
คุณแม่คุณแม่
อ้าว นี่นี่นี่
ป้า ตาช่วยถือหน่อย
เนี่ยมันมาแล้วเห็นไหมเห็นหลังมันไหมเห็นหลังมันไหม เห็นหลังมันไหม
ไหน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 
อ่าให้พี่กันให้ก่อน
ให้ก่อนแล้ว
นั่นตัวนั้นจะฉกแล้วจะฉกแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเฉียดไป
เว้ยตายแกล้งกันเดี๋ยวมันกรุบปุ๊บ
เอาละมันมันมันพลิกหัวกลับละ
ให้มันโดดให้มันโดด
สวย มันพลิกหัวมาแล้ว
ตายแกล้งมัน เอาลุ้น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 
โอ้้โอ้อยู่หลังมันเลย
โอ ดูตาตาวางไว้บนหลัง
ปลาทูก็นอนอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ววนไปวนมา เอาแล้วเตรียมละเตรียมละ
มันจะฉกแล้ว ตัวใหญ่ก็
โอ้ตัวใหญ่มาก
เริ่มเติมเลย
มันไปทางนู้นแล้วอะตายไปแย่งเขาอีก
ตาล่อ ตาแกล้งมัน
แย่งเขาไม่พอไปแย่งเขา
เอา
นี่อยู่นี่ตัว
เอา
ผมยัง
หนึ่งนี่
โอ้ยปลาน้อยกิน ปลาน้อยกินปลาทู เอาปลาน้อยกินปลาทู
ปลาน้อยหนูแบบกินปลาทู แม่ลองอย่างเงี้ยแม่ลองกับตาดิ
อ่า
ปลาน้อยกินปลาทูด้วย มันรู้ว่าเป็นอาหาร
มาแล้วตัวโตมาแล้วตัวโตมาแล้ว ตัวโตมาแล้ว โอ
สุดยอดโอ้โห
้โอ้ โอ้
ตาสู้อะ
โอ้ ตาแกล้ง ตาแกล้ง
ตาแกล้งปลา
เดี๋ยวมันโมโหแล้ว
เออโอ้
โอ้ โอ้ได้
หมด
โอ
แล้ว
โตไหม
้
เหนื่อยไหม
ถือไม้มาถือไม้มา
ไปสองสิทธิ์ สนุกไหมลูก
เอาแล้วคราวนี้พี่กันกับพ่อเล็กแล้วอ่ะน้องรักด้วยน้องรักด้วย
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
น้องรักด้วย
เออ
เอา
เราเราต้องทำด้วยกัน
พี่กันช่วยนะพี่กันช่วยพ่อดีๆนะ
ปลาปลาอีก
เนี่ยย้ายสีย้ายสี ไม่เหมือนตกตกปลาในเบ็ดอะ
เออ ปลาตัวเล็กมันกินไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยเนาะ ใหญ่กว่าพวกเราอีกอะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่อีกน้ำหนักอุ้ยหนวกหนักมากเลย
อ้าวอันนั้นก็ตางัดแม่ ตางัด ตา ตางัดยายก็งัด นักมากๆไอ้นี่ตัว ตัวงัดแล้วมือเพิ่นจน
เอาพี่กันพร้อมนะ เอาละ
เอาละ
หนึ่ง
ย้ายสี
ติดละติดละ
ไม่ละมาละเจ๊
อ๋อติดละ
มันหมดแล้ว
มากเดียวมันได้
มันหมดแล้วหมดแล้ว
เอาลูมันก็ดึงอยู่
ย้ายสีตัวหาของ
มันแย่งไปตั้งแต่เมื่อไหร่
หมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วไอ้เนี่ยเห็นเห็นปาก
มาแล้ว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 
โอ้ยเยอะแยะเลยดู
เห็นปากไหมโอ้โหมันฉกมาเลยอ่ะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ชุบหายเลย
แล้ว
ตัวโตไหมลูก
เชือกมันถอดเองเลยอะ
เออใช่ไหมเชือกหลุดเองเลย เป็นไงยายมันหนักมากเลยไหม หนักแหมช่วยกันให้
ตอนที่เชือกมันหลุด
คน คนหนึ่งคนหนึ่งงัดคนหนึ่งดึงคนหนึ่งนักปลาหนักมาก
ทำให้ปลาหมดสิทธิ์หรือยัง
ก็คือตอนที่เชือกมันหลุดปลาทูก็หลุดแล้วปลามันก็กินพอดี
หรอ อ๋อสนุกมากเลยสนุกมากเลย โอ้
เห็นไหมน้องถึงอยากให้อาหารปลาไง
อ้าวมีที่นั่งชมเรียบร้อยละ ถูกใจเด็กๆเลย โอ้เติมพลังก่อน ว้า
จะได้ซื้อน้ำเพิ่ม
มีอยู่มีอยู่สองขวดกัน
มี แบ่งกัน
ปากเป็นรอยเลย
ที่เล็บ
<laughs>
มาให้เจี๊ยบ
หันหน้าไปให้พ่อสิปากเป็นรอยเลย
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย สวัสดีสวัสดีบ๊ายบายมาแล้ว มาน้องรักมาเป็นเป็นบายบาย บายบายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามา เอาเอาขนมให้มันหน่อยเอาเอาอะไรให้มันหน่อย อ่ามันเอาตังเอาตังเอาตัง ว้าว
อันนี้อันนี้
อ่าขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูปมาเด็กๆถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายถ่ายถ่าย
ตาพี่ผมบอกตาผมบอก
เฮ้
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยตั้งนี้เลย
น่ารักจังเลย
อ่ะย้ายย้ายไปย้ายไป
อันนะฟ้าแอบ
ย้ายไป อ้า
ฟ้ากลัว ไอ้ไอ้
ไปโอ้ยเต้นเต้นเต้นติงติงติงน่ารักเต้นกับมันนี้เต้นติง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 เฮ้ อ่า ค่ะ
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้มันกลับมันกลับดู
เมื่อวานเรานั่งรถรางนะคะวันนี้เราเดินนะคะ เดินจากที่พักมาเลยนะคะก็ใกล้ๆตรงนี้นะคะเนื่องจากเราพักที่นี่เลยก็เลยเช้าก็เลยพาเด็กๆมาชมหมีสล็อต งา
ท่ามันเท่มากเลยแม่เขี้ยว
มันทำได้ไงมันทำได้ไงนะน้องรัก ไหนทำหน้าเหมือนมันดิมันทำหน้าไงหันหน้ามาให้คุณแม่ดิ มันทำหน้าไง
ตาหมายถึงตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่มีหมา ใช่เหรอ
นี่ อันนี้กองทัพกองเชียร์พี่เลี้ยงนะคะตลอดทัวร์นี้เลย
มาเท่าไหร่
ขอถ่ายไปหาแล้ว
นี่โอเค ไปไปไหนต่อ
<laughs> ไป ต่อเลย ร่มนะคะไม่ตรงนี้ไม่ร้อนก็มีร่มมี มีลมโชยก็อากาศดีอยู่นะคะก็ไม่ได้ร้อนมากมาย ตรงไหนนะลูก
ถ่ายรูปตอนกินข้าวเสร็จ
ดุยก็ลาย
ถ้ามันไม่ลายมันจะเรียกว่าดูเกอร์อย่างเดียว
อ๋อดุยเกอร์อย่างเดียวถ้ามีลายก็เรียกว่าดุยเกอร์ลาย
เบบี้
เอาไปเลี้ยงไหมสักตัว ที่บ้าน
ตัวนี้
อ้าวตอนนี้เด็กๆเข้ามาที่ อะไรนี่ พิพิธภัณฑ์รถ อ่ามอเตอร์โชว์เลยนะฟ้าบอกมอเตอร์โชว์ อ่าเข้ามานี่นะคะ
โอ้เรื่องไงรถพี่
เดินเที่ยว ยังไงรถพี่กันอยู่ไหน นี่รถ
ตาจะเอาคันแดงนี่ป่ะ
คันไหน นี่แม่ชอบคันนี้พี่กันเราเปลี่ยนคันดำปิดปีเป็นสีนี้ไหม โอ้ยคันนี้สวยแม่ชอบคันนี้
หนูหมายถึงคันสีฟ้านะ
ใช่สีฟ้าไง โอเคไหมยายจะเอาคันนี้เข้าสวน ตานบยายสีจะเอาคันนี้เข้าสวน
ตายายจะเอาสีขาวเข้าสวนนะ ตายายจะเอาสีขาวเข้าสวน
เอา <laughs> โอ้ยสีฟ้านี่ก็สวยไหม ว้าว ไอ้ รถอะไร
เฮ้ย
เอาไปปรับเป็นรถตัดหญ้าที่สวน ใส่ใบพัดหนีบข้างล่าง เนาะใบพัดแนนให้คุณยายขับเลยแนนขับตัดสวน นี่หรอ พี่กันอย่าจับเขาบอกว่าอย่าจับ อืม นี่
ทีเล็ก พันทีเล็ก
พันทีเล็กเหรอ สีใส่ลุงอ่ะเฮ้ยไม่เอาเหรอ ขับได้จริงค่ะ อุ๊ย อุ๊ย เจ้าตัวอะไร เจ้าเหมียว <laughs> โอ้โหแต่ละสีแต่ละคัน ซาบูรุ
แค่มีแมวเหมียว
เฮ้ย
แต่ แมวเหมียว
ตายายหนังหนังนี่รอกันนะ เอาเข้าไปได้เลยเหรอ อาหาร อ๋อถ้าซื้ออาหารแล้วเข้าได้ซื้ออาหารเข้าได้ อ้าวซื้อเลยป่ะไปหยิบเอาอาหารเอาอาหารไปป้อนมันไป
จากเนื้อเนี่ยแหละ
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
ที่วางไว้ตรงพื้นใช่ไหมอ่ะ
จ้าก็ใส่ที่อาหารให้มันไง อ่าเดี๋ยวแม่ตังให้ อ่าพี่การซื้ออาหารป้อนน้องแมวให้น้องด้วยน้องรักนี่ไงอาหารถือดีๆนะคะไปเข้าไปกับน้าฟ้าเลย อ้าวใส่ ใส่ในถ้วยให้มันหนูหนูจะให้ตัวไหนหนูเลือกเลยหนูชอบตัวไหน อ้าว แบ่งให้น้องเหมียว
โอ้โห
เหมียวเหมียวเหมียว นี่ หูยดูขนมันนิ่มมากใช่ไหม นี่
มาแล้วมาแล้วเห็นไหม
มันตัวอะไรอีกตัว
โอ้
ว้า เออเดี๋ยวมันตกใจกับขนตรงนั้นใช่ไหม
น้องก็ชอบอาหารเลย
แล้วก็ขนเหมือนแมวด้วย
ใช่ไหมมองนะ เฮ้ยมองกันนะบ้าด้วยนะน่ารักน่ารักน่ารักเป็นคนถ่าย
ชื่อน้องเริ่มลิ้นด้วย
เฮ้ยน้องใส่โบด้วยนู่นเขาแต่งตัว
น้องใส่
มันใส่ชุดด้วย นี่ไง เขาแต่งชุดให้มันแล้วนี่นี่นี่ นี่คันสีขาว คันสีขาวถ้าน้ำท่วมเราก็เก็บล้อเป็นเรือ ใช่ไหม เป็นลงน้ำได้อ่าพอบนเป็นบกก็เปลี่ยนได้นะคะ
นี่คันนี้ด้วยเนี่ย
อ่าคันนี้ก็ใช่ คันนี้ก็ใช่สีเหลืองนี่ก็ใช่นะคะ
คันแดง
โอ้พี่กันเอาคันจักรยานคันนั้นไปปั่นไหม ล้อใหญ่ เนี่ย เฮ้ยมันปั่นได้นะ อันอันนี้เขาจะเอาไปโชว์ไงลูกเนี่ยเขาที่เขาไปโชว์วันงานพาเหรดอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ เพนกวิน ว้าวมีกวางด้วย มีพวกแมลงทั้งหลายเห็นไหมเยอะแยะเลยน้องจะไปหาตัวสีไหนดี เอาไปตรงไหนดี
สีอะไร ตรงไหน
ตรงไหน
ไปนู้น
อ้าว
ไดโนเสาร์เหรอ
มาพี่กันมาเลยเร็ว กันมาแล้ว
นี่ไงแมลงหลายสีเลย
เดี๋ยวนี้เรามาเดินอีกรอบนะคะก่อนที่จะกลับ อ่า ว้าวลมเย็นสบายเลย อ้าวพี่กันมายิ้มสวย ว้าว โอ้ดูบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ สวนนงนุชนี้เวลา สวยมากเลย นะคะ ว้าว ว้าวพี่กันเดินชมกับแพนด้าแดงพี่กันชอบมากเลยใช่ไหม โอ้โห เดินชมในสวนอย่างสบายเลย ยิ้มเลย นี่นะคะ เช้ามากบรรยากาศดีมากๆวันเสาร์ นี่พาชม คือ ตรงนี้คือวิวไดโนเสาร์สวยไม่ไปไหนกันแล้วนะคะ นี่
นี่ไปดูตรงนี้ดีกว่าร้อนแล้ว
ใช่ เอาอะไรคะ มารักเอาอะไร กันเอาอะไร อ๋อในนี้ไม่มีไทรเซราทอปใช่ไหมมีแต่แบคคิโอ ก็มีเจ้าทีเล็ก เนาะเดี๋ยวพามไปหาใช่ไหมไปหาเพื่อนๆใช่ไหม อ๋อเจ้าพาไดโนเสาร์จิ๋วไปหาพ่อกับแม่มันใช่ไหม โอเคได้ค่ะเดี๋ยวพักแป๊บนึงเนาะ พักแป๊บนึง อ้าวภารกิจตามหา พ่อแม่ไดโนเสาร์นะคะน้องเอาพ่อแม่ไดโนเสาร์จากที่บ้านมาแล้วน้องจะมาตามหาพ่อแม่มันที่สวนไดโนเสาร์นงนุชนะคะ ตรงไหนไหนคะไหนคะ ไหนไปจุ๊บแม่มานี่เจ้าไทรเซราทอปจิ๋วเจอพ่อแม่มันแล้วใช่ไหม นี่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยเก่งมากตัวพ่อล่ะตัวพ่ออยู่ไหน นี่ตัวสูงมากอ้าว มาแล้วนี่พี่กันก็เอาลูกมันมาแล้ว นี่ตัวจิ๋ว อ้าวเจอพ่อเจอแม่แล้วไทรเซราทอป
น้องก็ไปวาง
อ่าน้องรักระวังแล้วน้องรัก นี่เจอพ่อเจอแม่แล้ว อ้าว พี่กันอยู่ไหนก๊อกก๊อกก๊อก ไข่อะไรเนี่ยทำไมมีแต่มือ
แตกออกมาแล้ว
แตกออกมาแล้ว ว้าวเป็นไข่รักกันนั่นเอง ตัวทำตัวที่เอียปอกถึงได้เนี่ยเล่นอ้ายเงินตอนนั้นมัน มันก็ใส่ อืม โอ้ อ่ะตอนนี้เราก็เดินมาถึงชั้นบนเลยนะคะ เพื่อมาดูวิวมุมสูงนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้เราเดินขึ้นด้านบนทางเดินนะคะ ทางเดินก็จะมีร่มให้หมดเลย แล้วก็มีเพลงให้ฟังตลอดทางเลยนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้ค่อนข้างจะเย็นนะคะ เย็นกว่าเดินข้างล่าง ค่ะ แล้วก็เห็นวิวได้สวยงามด้วยนะคะ โอ้สวย อันนี้โคอาล่าใช่ปะ อ่านะคะ โอ้นี่ตึกมดนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทุกเส้นทางนะคะว่าตรงไหนเป็นตรงไหนบ้างจะไปชมอะไรได้เลย นี่ พี่กันไหวไหม ยังไหวไหมคะ อ่าสถานีต่อไปเราจะไปลง จะไปว่ายน้ำแล้ว จะกลับที่พักนะคะ กลับที่พักเราไปเล่นว่ายน้ำต่อ ค่ะ ตึกมดนะคะ มาชมอย่างใกล้ชิดเลย นู่น อ้าวหมดแรงแล้ว คนเล็กให้คุณพ่ออุ้มแล้ว
ครับ
อะไร